แล้วคนไทยอ่ะ เวลาหนีไปอยู่เมืองนอกเนี่ยซ่องสุมขุมกำลังเราเคยทำแบบนี้ไหมอ่ะ
ครับ
เราไม่เคยทำแบบนี้เลยทักษิณเนี่ยเราถอนพาสปอร์ตทักษิณน่ะ ถอนพาสปอร์ตยิ่งลักษณ์ไหม
อา
ถอนไหม
ไม่ก็ไม่
เราถอนทักษิณ ทักษิณกำลังจะอยากได้กลับคืนมาใช่ไหมเงินที่ยึดกูไปกูก็จะเอาดอกเบี้ยให้กูด้วยคดีก็ไม่ต้องโดนคุกก็ไม่ต้องติดกินดีอยู่ดีไปไหนมีคนนบไหว้นับถือไหว้กราบตีนกราบเข่ากราบตักกราบอกกราบหัวเลยแถมซ้ำร้ายจะเอาพาสปอร์ตกลับคืนมาก็เอาไปเลยดาวบนบ่าพันตำรวจโทคืนไปบริสุทธิ์ผุดผ่องเป็นทองทาไปลบข้อมูลไปเลยดูฮ่องกงดิพวกเองไปซ่องสุมขุมกำลังกันใช่ไหมพวกเองไปกำลังจะเป็นบ่อนทำลายชาติของเราใช่ไหมถอนพาสปอร์ตมันเลยและเอาตัวมันกลับมาเดี๋ยวนี้ติดคุกตลอดชีวิต